ว้าว ใครอยากได้ skin ฟรี skin นี้ skin นี้ หรือ skin อื่นๆฟรี วันนี้พี่ปักจะมาบอกวิธีการลุ้นรับ skin ฟรี Legend และ Limited แบบยกเซิร์ฟกันไปเลย วิธีการรับฮีโร่ฟรี DC ครบทุกตัวในกิจกรรมใหม่ทำยังไงกันนะและวิธีการรับโค้ด skin ฟรีของ Krizzix เนี่ยแบบยกเซิร์ฟกันไปเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นน่ะมาที่วัฒนธรรมของช่อง Kilopond ของเราก่อนเลยนะฮะ <laughs> ใครดูนานเนี่ยคงจะรู้แล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ skin ใหม่ของน้องไบรท์ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นให้เราเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำมุมขวาล่างเนี่ยจะมีกล่องสุ่ม skin ไบรท์อยู่นะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยมีชื่อว่าแวนคิวเชอร์ใช่เปล่า gift ใช่ไหมทุกคน <laughs> เหมือนมันแปลว่าเนี่ยแบบว่าของขวัญอะไรแบบสิ้นปีแบบนี้หรือเปล่านะจะแปลว่านะครับไปนะครับเฮ้ยซึ่งการสุ่มเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ห้า คูปองนะฮะ แล้วใช้การตันที่แน่นอน ห้าร้อย คูปอง แต่การการการันตี skin ออกนะหรือว่าฮีโร่ถาวรเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีบัตรส่วนลด gift voucher ลดเหลือเออไม่ใช่ดิไม่ใช่ลดเหลือ มันบอกว่าลด สามร้อยยี่สิบ คูปอง เหลือราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ คูปองนะฮะ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ของเกลือทำไมมันถึงเหลือ สามร้อยเก้าสิบ คูปอง เพราะถ้าเราไม่ได้ทำการเอาบัตรนั้นเนี่ยมาลดเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ราคาเต็มเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองตามหน้านี้นะฮะ นี่นี่สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองเลย นี่ถ้าดูจากเซิร์ฟต่างประเทศเขามีบัตรส่วนลดเหมือนกัน แต่บัตรส่วนลดของเขาลดเหลือ เก้าสิบเก้า คูปองตามคลิปนี้เลย เป็นการลดที่แม่งโคตรจะเยอะแยะจริงๆฮะทุกคนดูดิ แล้วเขาเอามาโชว์ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็น skin ระดับ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเซิร์ฟไทยและเหมือนเซิร์ฟต่างชาติทุกอย่างทุกประการ เหมือนกันเด้แต่ทำไมของไทยเราเนี่ยมันลดน้อยมาก ต่างประเทศเนี่ยลดเหลือแค่ เก้าสิบเก้า คูปองอ่ะทุกคน
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
แน่นอนฮะว่าพี่ปักก็เชื่อนะฮะว่าทุกคนเนี่ยต้องการส่วนลดมากกว่านั้นจาก สี่ร้อยเก้าสิบ ให้ลดไปมากกว่านั้นโดยที่ไม่ต้องสุ่มใช่ไหมทุกคน ให้เรามาที่หน้าเชียร์ทีมรับไอเทมที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อรับแห่งความสำเร็จจ้าจ้าจ้านะฮะ และเลื่อนมาด้านล่าง มุมขวาล่างเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือบัตรส่วนลดแบบฟรีๆเลย ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปสุ่มเพื่อให้มันลด แต่เราสามารถรับฟรีๆจากการที่เราทำกิจกรรมเชียร์ทีมรับไอเทม จากการที่เราดูคลิปการแข่ง เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะทุกคน นี่ก็จะได้ gift voucher ลดเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ คูปองจากราคาเต็ม เจ็ดร้อยสิบ คูปองไปเลย แล้วไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมให้เรามาหน้ากิจกรรมรวมกิจกรรมแล้วก็คลิก เราจะเห็นนะฮะว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยสิ่งที่ควรจะมาใหม่ก็คือ กิจกรรม We Want You ที่เขียนว่ารวมทีมรับฮีโร่ฟรีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สาม เดือนหน้า หรือว่าปีหน้าเดือนมกราคมกันเลย ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันตรงกับอะไรบ้าง ถ้าเราดูจากคำอธิบายของ garena rov Thailand ตามรูปนี้นะฮะเขาได้เขียนว่าได้เวลารวมพลเพื่อเข้าสู่สมรภูมิ คุณพร้อมหรือยังเตรียมตัวเตรียมเพื่อนให้พร้อมอะแล้วมาลุยภารกิจรับฮีโร่ฟรีไปด้วยกัน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม จนถึงวันที่ สาม ธันวาก็คือกิจกรรมในวันเดียวกันแบบเด๊ะๆแล้วให้เราจำวันที่วันนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าจากรูปถัดไปเนี่ยเตรียมเพื่อนให้พร้อม เราจะลุ้นรับ skin ไม่ใช่ใช้คำว่าลุ้นดิเราได้ skin ฟรีเออไม่ใช่ฮีโร่ฟรีเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการได้ฮีโร่ฟรีเนี่ยจะต้องทำกิจกรรมด้วยนะครับ แต่มุมด้านล่างมันเขียนว่าทำภารกิจรับฮีโร่ฟรีส่งท้ายปีไปเลย ซึ่งมันเขียนว่าทำภารกิจ พี่ปักเลยไปเค้นหามาว่าเออมันเป็นภารกิจไหนนะเพราะพี่ปักอัดคลิปตอนเที่ยงคืน มันยังไม่มีภารกิจแนวนี้มาเลย แต่ก่อนที่จะไปดูภารกิจนี้นะฮะเราจะดูจากคลิปนี้ว่าเซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟอื่นเขาก็แจกเหมือนไทยโดยฉะนั้นไม่ต้องอวยไทยเยอะๆนะฮะ จี เอ็ม เพราะเซิร์ฟอื่นเขาก็แจกเหมือนกันมันเป็นวัฒนธรรม ก่อนที่จะปิดสิ้นปีไปก็มอบคืนความสุขให้คนดูเป็นคสชฮะใน จี เอ็ม อ่ะ ด้วยการนี้นี่เอง จี เอ็ม ปักเนี่ยหรือว่าพี่ปักเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเซิร์ฟไต้หวันอาจเลยเห็นเป็นภาพภาพนี้นั่นเองนะครับ นี่คือกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด พอดีเป๊ะๆในเซิร์ฟไต้หวัน ซึ่งภาษาจีนด้านล่างเนี่ยพี่ปักแปลไม่ถูก ใครแปลถูกเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ปักเนี่ยจะไปอ่าน เพราะว่าอยากอ่านอยากอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์กันมาด่วนเลยเดี๋ยวพี่ปักไปอ่านสัญญาหรือเกี่ยวก้อยนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันคุ้นเคยมาก เพราะอะไรนั่นเหรอ ถ้าเราสังเกตที่แนวนอนด้านล่างเนี่ยมันจะมีรูปบวกอยู่ ซึ่งรูปบวกเนี่ยก็จะเป็นการกดเพื่อเชิญเพื่อนในทีมหรือว่าเชิญเพื่อนในเกม rov นี่แหละ ให้เขามาทำกิจกรรมพร้อมหน้าพร้อมตากับเรา เมื่อกิจกรรมนี้เนี่ยโดนทำเสร็จสิ้นอย่างเช่น มันจะมีภารกิจให้เรา login ให้เราเข้าร่วมโหมด ห้าห้า โหมด สิบ สิบ โหมดอะไรต่างๆ นานาให้เราเข้าไปเล่น เพื่อรับกิจกรรม พอเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรารับที่มุมขวาหรือว่ามุมซ้ายบนที่มันอยู่ในหน้าต่างตามรูปนี้นั่นเองนะฮะพอเรารับเสร็จเนี่ยไม่ใช่แค่เรานะฮะเพื่อนเราเองก็ต้องช่วยทำด้วยเพราะว่ามันอาจจะกำหนดไว้ว่าเพื่อนของเราหรือว่ามันใช้เพื่อนทั้งหมดห้าคนใช่ไหมฮะในทีมเลยแบบว่าต้องใช้เพื่อนห้าคนเนี่ยเข้าร่วมเกมเข้าเกม login เวลานี้ต้องเวลานี้เป็นต้นไปเพื่ออะไรเพื่อรับเหรียญตรงกลางเราจะเห็นนะฮะว่าเหรียญตรงกลางเนี่ยมันจะมีเหรียญลักษณะคล้ายๆใบโพอยู่หรือว่าดอกจิกว่าจะไม่ได้นะไม่เล่นกันมันนั่นนะเนี่ย ซึ่งมันใช้เหรียญพวกนี้แหละไปเพื่อแลกฮีโร่ฟรีที่เราต้องการตามภาพเมื่อกี้ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่ามันใช่หรือไงอ่ะพี่ปักเพราะว่าพี่ปักเลยหาข้อมูลข้อมูลแบบเพิ่มเติมอ่ะมายืนยันว่ามันใช่เพราะว่าจากรูปถัดไปเนี่ยด้านล่างเราจะเขียนไว้ว่า สิบเจ็ด ในเดือน สิบสอง จนถึงวันที่ สาม เดือนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นรูปภาพต่อจากภาพเมื่อกี้แสดงว่ารูปภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นการยืนยันกิจกรรมในเซิร์ฟไต้หวันแต่เซิร์ฟไทยพี่ปักไม่ยืนยันนะครับว่ากิจกรรมมันเหมือนกันหรือเปล่าแต่พี่ปักคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันเพราะว่าอะไรถ้าเราดูตรงนี้นะฮะนี่ที่พี่ปักชี้มันเขียนว่ารวมทีมรับฮีโร่ฟรีก็ควรจะรวมทีมกับเพื่อนใช่ไหมฮะน่าจะทำกิจกรรมประมาณนี้แหละมั้งถ้าผิดนะขออภัยด้วยแต่กิจกรรมมาวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเพิ่มหลังจากที่มันมาเด้อกดติดตามไว้กันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้สกินฟรี Legend หรือว่า Limited แบบถาวรเนี่ยดูส่วนนี้ให้จบนะฮะเพราะว่าพี่ปักมีวิธีการบอกอย่างละเอียดแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ garena rov ทัวร์นาเมนต์เนี่ยได้ทำการโพสต์ว่าดูการแข่ง เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด จากวันที่ สิบเจ็ด วันนี้นั่นเองนะฮะจนถึงวันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคมนี้เท่านั้นรับไอเทมฟรีแบบยกเซิร์ฟนี่เราวงกลมนี้ไว้พร้อมกับมันเขียนอีกนะฮะว่าพิเศษแจกโค้ดสกินถาวร Krizzix Forest Squad หรือว่า Lizard ของเราซึ่งสกินนี้เนี่ยเป็นสกินใหม่ที่กำลังจะเข้ามาและอยู่ในระดับ limited สีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะและมันย้ำอีกว่าฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับซึ่งมันจะแจกในวันไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะอธิบายต่ออย่างละเอียดรายละเอียดด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่าวันที่ สิบเจ็ด วันนี้เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไปโดยฉะนั้นก็ติดตามแจ้งเตือนคลิปพี่ปักไว้ดีนะทุกคนและวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า นะฮะจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วมันได้กำหนดไว้อีกนะฮะว่าถ้าคนดูคลิปหรือว่าการดูแจ้งเตือนแบบว่าครบนะฮะมันจะปลดล็อกข้อมูลหรือว่าปลดล็อกกิจกรรมดังต่อไปนี้เมื่อครบ สองแสนห้าหมื่น คนปลดล็อกกรอบโปรไฟล์ทีม เอ ไอ ซี มูลค่า สิบห้า บาท สามแสนห้าหมื่น คนปลดล็อก เอ ไอ ซี Box สี่แสนห้าหมื่น ห้าแสนห้าหมื่น จะปลดล็อก เอ ไอ ซี Box เหมือนกันแต่จาก หกแสนห้าหมื่น ไปจนถึง แปดแสน คนเนี่ยมันจะปลดล็อก เอ ไอ ซี Premium Box ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า เอ ไอ ซี Box ธรรมดานั่นเองนะฮะแต่การได้มาเนี่ยมันจำมันแบบว่ามันบอกไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าจำนวนคนที่จะนับจากการดูทุกช่องทางจากทุกภูมิภาครวมกันโดยจะทำการประกาศแบบปลดล็อกผ่านถ่ายทอดสดและส่งของขวัญเนี่ยให้เข้าในกิจกรรมหรือว่าเข้าในตัวรหัสของเราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งเข้าอัตโนมัติยังไงนั่นเหรอให้เราเลื่อนมาที่หน้ากิจกรรมไปสื่อนะไปความสำเร็จแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนะฮะ เหมือนเดิมกดที่ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งหน้านี้นะฮะมุมขวาเนี่ยมันก็จะเขียนได้อย่างชัดเจนว่านี่คือ เอ ไอ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึง เอ ไอ ซี เจ็ด แต่เราสังเกตได้ดีๆนะฮะจากข้อความเมื่อกี้ถ้าเราจำภาพได้เดี๋ยวย้อนภาพสีเทาให้เห็นอ่าเห็นว่าทุกคนจากข้อความเมื่อกี้เนี่ยอันแรกเนี่ยก็เมื่อครบ สองแสนห้าหมื่น คนเนี่ยมันก็จะแจกกรอบโปรไฟล์ถัดมาก็จะเป็นกล่องในการลุ้นรับฟังไม่ผิดนะฮะลุ้นรับถ้าใครดวงซวยก็ไม่ได้ใครดวงดีก็ได้ไปนะฮะแต่จาก เอ ไอ ซี ห้าเป็นต่อเป็นแบบ เอ ไอ ซี ห้า เป็นถัดไปอะทุกคนเราสังเกตดีๆนะฮะกล่องมาสองกล่องเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกันคือกล่อง เอ ไอ ซี ห้า เนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้นรับได้ดีกว่านั่นเองนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยกล่องพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้หมดทุกคนเพราะว่ามันภารกิจเนี่ยมันจะแจกเข้ารหัสเราเองโดยฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเข้ามาในหน้าตัวกล่องข้อความแล้วเคลียร์ให้กล่องข้อความเนี่ยอย่ามีพื้นที่แบบว่าเต็มนะทุกคนถ้าร้อยทับร้อยเนี่ยเต็มมันจะส่งไม่เข้าโดยฉะนั้นเคลียร์ของตัวเองให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าพี่ปักครับแล้วมันมี skin ไหนบ้างที่เราสามารถลุ้นรับได้และ skin ไหนที่พี่ปักบอกว่าแจกโค้ดรับ skin ฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเซิร์ฟซึ่งจากรูปนี้นะฮะเราจะเห็นนะฮะว่ามันเขียนว่าดูการแข่งขัน สิบเจ็ด จนถึง สิบเก้า ธันวาคมรับไอเทมยกเซิร์ฟซึ่งไอเทมยกเซิร์ฟเนี่ยได้มุมซ้ายก่อนนะทุกคนมุมซ้ายเราจะเห็นว่ามันมี skin ฟรี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กรอบโปรไฟล์หรือว่าชิ้นส่วนแบบว่า rare หรือว่าชิ้นส่วนแบบจากเดทอะ <laughs> มีเยอะมากมายนะฮะเขาเขียนว่าคนดูครบปลดล็อกรับรางวัลเนี่ยฟรียกเซิร์ฟซึ่งมันจะส่งเข้ามาในรหัสเราเองทุกคนเลยย้ำว่าทุกคนนะครับซึ่งก็จะมีทั้ง skin Legend แล้วก็ skin Limited ซึ่ง skin พวกนี้เนี่ยไม่ได้ส่งมาทันทีทันใดมันจะส่งมาเป็นกล่องกล่องนั้นเนี่ยมันก็ตามภาพนะฮะเมื่อตะกี้ที่ได้อธิบายมันส่งมาเป็นกล่องให้เราสุ่มนะครับยังไม่ได้รับฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากที่เราบอกว่ารับฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราดูด้านหลังนะฮะมันจะเป็น Krizzix ใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ย Krizzix เนี่ยก็ไม่มี skin ใหม่ยกเว้น skin heroic skin นี้ใช่ไหมฮะซึ่งพี่ปักเลยอยากให้เราสนใจจากรูปเดิมแต่เป็นด้านขวามันจะเขียนว่า Krizzix Forest Squad Lizard หรือว่าเป็น skin Krizzix ที่เป็นแบบแนวแนวอนาคตนะทุกคนซึ่ง skin นี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ limited สีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์ skill แต่มันเขียนด้านล่างไว้แล้วชัดเจนเลยฮะทุกคนว่าพิเศษเฉพาะรอบ Grand Final เท่านั้นซึ่งแจกโค้ด skin ถาวรทุกคนไม่จำกัดจำนวนฟังไม่ผิดนะฮะทุกคนซึ่งมันแจกทุกคนไม่จำกัดจำนวนแม้แต่อย่างใดแต่โค้ดนี้เนี่ยพี่ปักขอย้ำไว้ก่อนเลยนะฮะจากภาพภาพภาพนี้นะฮะของรางวัลพิเศษที่พี่ปักบอกว่าแจก Krizzix skin ใหม่ limited สีเขียวเนี่ยมันจะแจกในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเท่านั้นซึ่งจะต้องดูการถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาไปจนถึงเกือบเกือบเที่ยงคืนย้ำนะฮะห้ามพ้นเวลาเที่ยงคืนไปในวันที่ ยี่สิบ เด็ดขาดซึ่งโค้ดนี้เนี่ยมันจะแจกระหว่างการถ่ายทำหรือว่าการแข่งขันถ่ายทอดสดเท่านั้นพอมันแจกปุ๊บเราจะต้องรีบใส่ทันทีเพราะ จี เอ็ม ได้ย้ำว่าและไอเทมโค้ดสามารถกดแลกรับภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเวลาก่อน ยี่สิบส สามห้าสิบเก้า เท่านั้นนะฮะโดยฉะนั้นกดติดตามกดติดตาม <laughs> กดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Kilopond ไว้ดี พี่ปักจะเอาโค้ดนี้แหละมาแจกหลังจากที่มันแจกในในงานอ่ะพี่ปักจะลงคลิปทันทีเลย หลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าถ้าเซิร์ฟไทยแจกแบบนี้เนี่ยคำว่าทั้งภูมิภาคที่เขานับจำนวนคนดูรวมว่ามันจะแจกแต่ละโค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยให้คนดูรวมครบเท่านี้มันจะแจกมันมาจากไหนแน่นอน พี่พักเลยไปดูจากเซิร์ฟไต้หวันมาจากภาพนี้ เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ไต้หวัน มันก็เขียนด้านล่างนะฮะเหมือนกันตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น ไปจนถึง แปดแสน มันก็แจกกล่องเหมือนกัน ไม่มีเพียงกันนะฮะกล่องของมันเนี่ยเมื่อเอามาเปิดเนี่ยหรือว่าดูจากภาพถัดไป มันก็มีกิจกรรมที่หน้าตาเหมือนของเซิร์ฟไทยเดะเละเลย ซึ่งกิจกรรมนั้นก็มันก็แจกเข้ารหัสเหมือนกัน แล้วไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ skin ที่มันแจกเนี่ยอาจจะต่างกับเซิร์ฟไทยนะฮะแต่มันมีทั้ง Limited และแล้วก็ Legend เหมือนกันเดะแล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ เอ ซี เหมือนกัน และที่สำคัญนะภาพสุดท้ายของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันแจก skin ใหม่ในวันที่ สิบเก้า เหมือนกันแบบเดะๆเลย และที่สำคัญมากที่สุดคือเซิร์ฟเวียดนามเองก็หลุดกิจกรรมนี้แล้วแจกตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น คนไปจนถึง แปดแสน คน แล้วแจก skin แล้วแจกอะไรที่มันเหมือนแบบตรงวันกันเป๊ะๆพี่ปักเลยขอสรุปว่าคำว่าแจกทุกภูมิภาคหรือว่านับจำนวนคนดูแบบทุกภูมิภาค น่าจะนับแบบทุกเซิร์ฟอย่างเช่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟยุโรปต่อขอให้เขาเนี่ยช่วยๆกันดูการแข่งขันถ่ายทอดสด ไม่ว่าจะดูทางไทยแลนด์แบบเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟไหนถ่ายทอดสด เขาก็จะแจกเข้ารหัสเหมือนกันทุกคนยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับอีเกือบลืม <laughs> อีกหนึ่งกิจกรรมฟรีนะทุกคนคือกิจกรรมฟรีซาตาบินโหดกระโดดใส่ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ภายในเดือนนี้เท่านั้น ให้เราทำอย่างเช่น login หรือว่าช่วยสังหารหรือว่าใช้ซาต้าในการเล่นลง rank หรือว่าเล่นธรรมดานี่แหละทุกคน เราก็จะได้รับซาต้าเนี่ยไปใช้แบบฟรีๆสามวัน แล้วก็ skin ในระดับอ่า Legend หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ยไอ้ skin นี้เนี่ยใช้ฟรีแค่หนึ่งวัน แต่ที่น่าสนใจคือท่าเต้นของทาซาต้านะฮะมันให้ถาวรเลย โดยฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยรีบมาทำกันนะครับ ใครชอบดูคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาให้น่ารักเดี๋ยวพี่ปักไปกดใจแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่แล้วนะครับ สุขสันต์วันเกิดของน้องเมื่อวานที่น้องพิมพ์มานะครับพี่ปักอ่านหมดโดยฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย และที่สำคัญที่สุดคลิปนี้ยังคงย้ำเหมือนเดิมนะฮะมันจะมีการแจกโค้ดในการแข่งขัน เอ ไอ ซี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า ถ้าจะไม่ผิดเมื่อตะกี้เนี่ยหรือว่าวันที่ สิบเก้า วันเดียวอะ <laughs> เอาเป็นว่ากดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ ถ้าแจกโค้ดวันไหนหรือว่ากิจกรรมอะไรมาใหม่เนี่ยพี่ปักจะเอามาลงคลิปหรือว่าแจ้งเตือนในเพจชุมชนทาง Kilopond หรือว่าทาง YouTube Kilopond โดยเร็วที่สุดนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ จุ๊บๆกดติดตามให้ด้วยเด้อเดี๋ยวพี่ปักจะมาแจกโค้ดสกินฟรีสกินใหม่นะครับเฮ้ย